เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้ราคาถูกด้วยเป็น Nissan Sunny ครับโฉมหน้าเทียหน้าท้ายแตงโมแล้วนะครับรถปี สองพันห้า สภาพดีปียังใหม่นะครับกับราคาแค่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองถูกมากๆเลยครับถูกกว่าหน้าเต็นท์กันแน่นอนคันนี้ คุ้มๆอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ครับสวยๆเลยทั้งหน้าทั้งหลังสีสันโดยรวมมันก็โอเคครับไม่น่าเกลียดอาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างโดยมากเป็นตามกันชนนี่ครับ ซันนี่นีโอรถใช้งานได้ปกติเครื่องดีเกียร์ออโต้ครับระบบหัวฉีดแอร์เย็นเพลงมีฟังราคาถูกๆไปเลย ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนราคานี้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยราคาถูกไปเลือกซื้อประจำเลยได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ท่านใดหารถใช้งานอยู่คันนี้ไม่ผิดหวังครับราคาไม่แพงสภาพยังดี ภายในเบาะหนังเกียร์ออโต้ เครื่อง พันแปดร้อย นะครับคันนี้ พันแปดร้อย ซีซี ฝาแดง เล่มเอกสารชุดโอนครบ เป็นระบบหัวฉีดนะครับ เครื่องหัวฉีดแล้วก็ติดแก๊สด้วย เดินทางแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิงครับภาษีหกหก เล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลยตามนี้ครับรีวิวดูกันเรื่อยๆภายในเบาะหนังสภาพยังดีแผงสวิตช์ลายไม้ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ